สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนทุกการรับชม มื้อนี้ยายวาดสิพาพี่น้องมา แกงอ่อมไก่ค่ะพี่น้อง แกงอ่อมไก่ แกงแบบอีสานนะคะเด้ออาหารอีสานค่ะพี่น้อง แนวกินอีสานค่ะพี่น้อง อาหารอีสานขาดปลาร้าบ่ได้น้ำปลาร้า มีพริกแดงจินดาพริกแห้งข้าวคั่วชูรสรสดี หัวหอมหัวกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดผักชีลาวต้นหอมใบแมงลัก ยายวาดว่าสิออมใส่บักฟักทองแล้วยายวาดลืมซื้อฟักทองพี่น้อง <laughs> ยายวาดก็เลยมานะเอาบักเขืออยู่ในบ้านเนาะค่ะเนาะ ของที่มีในตู้เย็นออกมาออมใส่ค่ะพี่น้องนี่ มะเขือพวงแล้วก็มะเขือ มาออมแทนค่ะพี่น้องตอนแรกเมนูยายวาดว่าสิออมใส่ฟักทองค่ะพี่น้อง ยายวาดลืมค่ะพี่น้องก็เลย หันเหมาเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง อ่อมอีสานอ่อมอีสานแกงอ่อมไก่เด้อค่ะเด้อ เราสามารถสิเอาหยังมาอ่อมก็ได้พี่น้องหมูก็ได้ปลาก็ได้ อ่อมแบบเดียวกันค่ะพี่น้องแกงอ่อมอีสานค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายวาดสิหั่นหอมหั่นกระเทียมมาตำ แล้วก็หั่นไก่ ทุกอย่างพร้อมวัตถุดิบยายวาดพร้อมเรียบร้อยค่ะพี่น้องเดี๋ยวลงมือเด้อค่ะเด้อ น้องยายวาดปอกหอมแดงไปล้างมาตำแป๊บเดียวค่ะพี่น้อง ปอกหอมแดงมาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ ไปออกกำลังกายมาผ่านตลาดพี่น้อง คือหาแนวสิกินสิอยากคือหาแนวสิมาเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จ้าสิเฮ็ดหยังอาหารอีสานนี่คิดยากขนาดเลยพี่น้อง เพราะว่าตลาดนี่ก็บ่ค่อยมีของอีสานบ้านเฮา ตลาดที่ส่วนมากสิมีแต่อัน พวกหมูกับไอ้ไก่ ยายวาดปอกหอมแล้ว จั่งสิหั่นไก่เด้อพี่น้องเด้อ ปอกหอมปอกกระเทียมไปล้าง มาตำเครื่องแกงค่ะพี่น้อง ก็เลยอ่อมไก่ใส่ผัก ตอนแรกว่าสิเอาฟักทอง เอาออกมาลืมฟักทองเสยพี่น้อง ฟักทองมาอ่อมใส่ว่าซั่น ยายวาดลืมก็เลยมาหาเก็บบักเขือในตู้เย็น เขือในตู้เย็นกับไอ้นี่มาใส่ร่วมๆกันเข้าไป ก็เลยเป็นแกงอ่อมคือกันค่ะพี่น้อง ตำเครื่องแกงกันแป๊บเดียวพี่น้อง ก็สิเอาหั่นไก่นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวว่า หั่นบักเขือใส่น้ำมากันพี่น้อง มีแนวใส่ก็อ่อมใส่บักเขือเนี่ยแหละค่ะ อ่อมใส่มะเขือในตู้เย็นค่ะพี่น้องว่าสิอ่อมใส่ฟักทองค่ะลืมออกมา ลืมข้าว เสียผู้เฒ่าเนาะ พี่น้องเอ้ย อ่อมใส่มะเขือก็ได้คือกันค่ะ แช่น้ำเกลือไว้ก่อนพี่น้องเอาเกลืออ่อนๆพี่น้องเกลือยายว่าซื้อมากินกับน้ำพริก ใส่ตู้เย็นไว้บ่เคยขาด มะเขือพวง เขือพวงนี่ก็ แกงอ่อมใส่หยังก็แซ่บเด้อพี่น้อง เห็นบ่ล่ะพี่น้อง อ่อมใส่หยังแกงใส่หยังก็แซ่บมะเขือพวง อ่อนๆ อ่อนดีค่ะ เตรียมพร้อมไว้ก่อนพี่น้องเตรียมเครื่องไว้ก่อน เครื่องให้เรียบร้อย อันนี้ดีกว่า หั่นเครื่องก่อนพี่น้องหั่นเครื่องก่อนเด้อค่ะเด้อ ทำเวลาทำเวลาค่ะพี่น้อง กับข้าวแต่ละอย่างเฮ็ดเอาเวลาเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีแนวไปถ่ายพี่น้องบ่ได้ออกไปหาถ่าย จักสิไปถ่ายหยังแต่ละคลิปนี่ ใส่ข่าเข้าไปหน่อยนึงอันนี้ข่าเหลืองค่ะพี่น้องอันนี้ก็บ่ได้เอา มั่วมาฝากค่ะตะไคร้ข่าบ้านเพื่อนเขาสิมีเนาะเขาสิ ไปชมรมก็สิเอานั่นอันนี้มาฝากกันค่ะพี่น้อง มีของที่บ้านเขาจะเอามาฝาก พี่น้องข่าเหลืองนะคะได้ข่าเหลืองเนี่ยมันสิหอมหอมเอามาต้มข่าไก่โอ้ยเดี๋ยวจะว่าสิต้มจัดจักมืออยู่ต้ม นี่ ใส่แค่นี้ค่ะพี่น้อง ใส่พอมันหอมค่ะพี่น้อง ก็ตำใส่กันค่ะพี่น้อง เรียบร้อย นี่บาดกะ สิหั่นไก่เด้อพี่น้องเด้อหั่นไก่ก่อนค่ะพี่น้อง หั่นไก่ไว้ก่อน เนาะนี่เด้สีส้มนี่เด้ จะมาเขาแขก เนาะพี่น้อง มีเนื้อนะอกกับเนื้อสะโพกค่ะพี่น้อง จากปลาก็เป็นไก่จากไก่ก็เป็นหมูอยู่นี่ เฮ็ดหยังกินนะแต่ละมื้อนี่ พี่น้อง ยายวาดสิตำเครื่องแล้วบาดพี่น้อง ตำไอ้หัวตะไคร้กับหัวไอ้อันนี้ก่อนพี่น้องนี่ เพราะว่ามันหยาบมัน แดกยากกว่าหมู่นะพี่น้องเนาะ ตำบ่ละเอียดปานใดก็ตำพอหยาบๆนี่ล่ะพี่น้อง ใส่ทุกอย่างบ่ให้มีกลิ่นคาวพี่น้องหอมเครื่องแกงหอม แล้วก็เราก็จะใส่ พริกสดเข้าไปก่อน มัน หยาบ แล้วก็ตามพริกแห้งแล้วก็ใส่เผ็ดไปเดี๋ยวก็กินไม่ได้อีก ลืมเอาเกลือมาใส่ จะได้ตำง่ายๆใส่ชูรสก็ได้เกลือก็ได้พี่น้องมันสิตำง่ายๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเวลาเราเอาเราก็บ่ต้องใส่เกลืออีก พี่น้อง ลืม แม่ครัวลืม เผ็ดๆแล้วกินบ่ได้เด้อ เผ็ดก็บ่แซ่บอีกแกงอ่อม แล้วก็ตามมาด้วยหัวหอม กระเทียม บ่ต้องว่าได้ตำละเอียดหรอกพี่น้องตำพอหยาบๆไปขั่วค่ะ ตำเข้าไปได้บาดติ ตำซุมื้อ ตำ ป่นตำแจ่วอยู่นี่ <laughs> แป๊บเดียวเด้อพี่น้องเด้อแป๊บเดียวค่ะ ทำเวลานะคะนะทำใช้เวลาค่ะพี่น้อง หาแนวมาเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ใครก็ไปถ่ายอั่น จักสิไปถ่ายหยังเนาะว่าละก็ได้บ่มีแนวไป ก็สิไปนำยายเจ๊อากับไก่โพด พอแล้วค่ะพี่น้องตำพอหยาบๆค่ะพี่น้อง ตำพอหยาบๆ นี่ว่าสิตักใส่ <coughs> ถ้วยนะคะให้พี่น้องเบิ่ง แล้วเราจะสินำลงหม้อค่ะพี่น้อง ขั่วทีเดียว เอาไปคั่วพร้อมกันทีเดียวเลยค่ะ แกงอ่อมอีสานอ่อมแบบบ้านบ้านบ่แม่นแกงไทยเด้อค่ะเด้อ อ่อมไก่บ้านยายวาดค่ะพี่น้อง ตำเครื่องแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง ตำเครื่องตำเครื่องเดี๋ยวก็สิ พร้อมสิขึ้นเตาแล้วค่ะบัดพี่น้องไป ขึ้นเตากันค่ะพี่น้อง พี่น้อง มาที่นี่ ยายวาดจับไก่ใส่เด้อค่ะพี่น้อง ยายวาดเป็นโรคที่แพ้ เครื่องแกงอยู่เด้อพี่น้องถ้าคือ กินเครื่อง แกงฉุนๆยายวาดสิโอ้แพ้ขนาดเด้อ นะ พี่น้อง เครื่องที่ยายวาดตำ ข่าตะไคร้หัวหอมพริก กรอบลง คั่วก่อนพี่น้อง อันนี้เกลือยายวาดใส่ไปกับเครื่องแล้วเด้อค่ะพี่น้อง คั่วไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ใบมะกรูด ยายวาดที่ใส่นอกบ้าน คั่วคั่วคั่วให้มันสุกๆสักกันนี่พี่น้อง คั่วไก่ให้สุกๆก่อนค่ะ คั่วไก่ให้มันสุกๆ คั่วไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องคั่วไก่ให้สุกๆก่อนนะพี่น้องเด้อ คั่วไก่ให้สุกๆนะคะแล้วก็สิใส่น้ำปลาร้าเข้าไปพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปแกงอ่อมลาว ขาดปลาร้าบ่ได้แท้ๆล่ะพี่น้องเอ้ย แกงอ่อมอีสาน อีสานบ้านเฮาเนี่ย ขาดบ่ได้ละปลาร้าเนี่ยพี่น้อง ถ้าแกงอ่อมอีสานขาดปลาร้าจบบ่มีแซ่บ เราต้องใส่น้ำปลาร้าเข้าไป คั่วเข้าไปพี่น้อง คั่วมันเข้าเครื่องค่ะพี่น้อง แล้วก็สิตามเข้าไปกับผงนัวนะคะนะพี่น้องผงนัว คั่วเข้าไปค่ะพี่น้อง <coughs> คั่วให้มันเข้าเครื่องให้มันหอมๆให้มันสุกๆก่อนค่ะพี่น้องไก่นี่สุกบ่ยากหรอกค่ะพี่น้อง เพียงแต่เราคั่วให้มันแห้งก่อนคั่วให้มัน เข้าเครื่องแล้วเราก็มาเติมน้ำไว้ ใส่ผักใส่หยังก็เป็นว่าเรียบร้อย หน้าตาประมาณนี้แหละพี่น้อง กินฉุนกินเครื่องแบบว่ามันหอม ยายวาดสิเป็นคนแพ้เครื่องเทศค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดเนี่ย พี่น้อง มานี่ค่ะพี่น้อง คั่วไปคั่วไป คั่วให้แห้งๆ เลยพี่น้อง คั่วแห้งๆ ซะก่อน ให้แห้งๆ แล้วค่อยเติมน้ำ น้ำไก่มันสิออกมาเองค่ะพี่น้อง เริ่มแห้งแล้วพี่น้อง พอจะแห้งแล้วยายวาดจะเติมน้ำเลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้ได้แล้วค่ะ เติมน้ำ เติมน้ำแกงอ่อม เติมน้ำแล้วก็ปิดฝาทิ้งเอาไว้ก่อน ช่วงนี้ยายวาดก็สิเติมข้าวคั่วเข้าไปค่ะพี่น้อง น้ำแกงอ่อมมันจะได้เข้มข้น น้ำแกงอ่อมหอมด้วย เข้มข้นด้วย ยายวาดปิดฝาไว้กันเด้อพี่น้องเด้อ มาเปิดฝาเบิ่งค่ะพี่น้อง เดือดแล้วค่ะพี่น้อง พอจะเดือดแล้วยายวาดก็สินำบักเขือที่ยายวาดหั่นไว้ใส่เด้อค่ะพี่น้อง ใส่มะเขือเข้าไป เดี๋ยวยายวาดก็สิปิดฝาไว้อีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ ให้บักเขือสุกจักหน่อย บักเขือมันสิสุกยากกว่าผักพวกนี้ ผักพวกนี้ใส่คือปรุงเลยนะพี่น้องเนาะ ใส่มะเขือเข้าไปแป๊บนึงค่ะพี่น้อง ปิดไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะ มาค่ะพี่น้อง <coughs> เปิดฝามาอีกเทื่อนึง บักเขือ ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้จะสุกแล้ว เดี๋ยวก็ต้องปิดฝาแล้ว รอบนี้เฮาคือ รอใส่ผักค่ะพี่น้อง รอใส่แต่ผักค่ะพี่น้อง ลูกโดด อ้าว ใครชอบลูกโดดมี อ้าว ลูกโดด ลูกโดด น่ะ ใครชอบเผ็ดๆ อ่อมไก่ อ่อมไก่ มะเขือใกล้สิได้แล้วพี่น้อง เพราะว่ามะเขือมันสิเป็นสุกยากกว่าไอ้ผักเนาะค่ะเนาะ ผักเฮาใส่ก็คือจบพี่น้อง คือแล้วแล้ว เดี๋ยวว่าซิมเบิ่งรสชาติเด้อพี่น้องเด้อ รสชาติจะเป็นยังไง อปฏิโท อปฏิทาย แซ่บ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  แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บคัก แซ่บครับโอ้ย พี่น้อง แซ่บอีหลี รสชาติจัดจ้านขนาดเลยพี่น้อง เดี๋ยวยายวาดสิใส่ผักแล้วค่ะเด้อ แกงอ่อมกินผักแล้วค่ะนี่ โอ้ย รสชาติจังไดมาจัดจ้านค่ะแก อุ้ย แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย แกงอ่อมยายวาดแกงหยังกะซ่างยายวาดสิเน้นผักค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้ายุบลงมันก็บ่เหลือหลายเนาะพี่น้องเนาะ ยุบลงแล้วเหลือนิดเดียวพี่น้อง นะ มะเขือเฮาก็ได้พอดีพอดีนะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ มะเขือจะประมาณนี้ค่ะพี่น้องขาวๆ เอาใส่ก่อนผักนี่คือ มันยุบลงแล้วมันสิเหลือบ่หลายพี่น้อง แกงอ่อมกินผักเยอะๆพี่น้อง ถ้าเฮากินแต่ไก่มันก็สิเลี่ยนเฮากินผัก แซ่บพี่น้องแซ่บเดี๋ยวยายวาดสิตักใส่ถ้วยเอาไปพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งกับยายวาดเด้อค่ะเด้อว่าหน้าตาแกงอ่อมของยายวาดนี่มันสิเป็นแบบใด แกงอ่อมไก่แกงอีสานแกงแบบบ้านๆบ่แม่นแกงไทยเด้อพี่น้องเด้อนี่ สูตรบ้านยายวาดสูตรยายวาดค่ะพี่น้องอ่อมแบบบ้านๆอ่อมแบบอีสานอีสาน เรียบร้อยค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายวาดสิตักใส่ถ้วยเด้อพี่น้องเด้อ ตักใส่ชามก่อนเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะพี่น้องเรียบร้อย หน้าตา อ่อมไก่ยายวาด สิประมาณนี้ค่ะพี่น้องอ่อมไก่ใส่มะเขือ ใส่บักเขือพวงกับบักเขือไอ้เปาะเนาะพี่น้องเนาะกับต้นหอมผักชีลาว ตอนแรกเมนูยายวาดว่าสิอ่อมฟักทองยายวาดลืม ก็เลยได้ไก่มาก็มีบักเขืออยู่ในตู้เย็น ก็เลยนำมาใส่ ได้กลายเป็นแกงอ่อมไก่ใส่มะเขือพวงมะเขือเปราะนะคะเนาะ เมนูบ้านๆเมนูอีสาน อีสานบ้านยายวาดค่ะพี่น้อง อ่อมแบบอีสานนะคะเด้ออ่อมใส่น้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง อ่อมไก่ใส่น้ำปลาร้า อ่อมใส่ปลาแดกนั่นแหละพี่น้อง อ่อมแบบบ้านเฮา ตำเครื่องหัวหอมหัวข่าหัวอิหยังเดี๋ยวตะไคร้หัวหอมอิหยังใส่เข้าไปพี่น้องอันใดที่แซ่บใส่เข้าไปพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮาสิประมาณนี้นะพี่น้องเนาะบ่แม่นอาหารไทยเด้อค่ะนี่เด้ออาหารอีสานค่ะพี่น้องอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง อ่อมไก่ใส่ปลาร้าใส่มะเขือ ใส่ผักต้นหอมหลายอย่างพี่น้อง ยายวาดกะ บ่มีแนวเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ยายวาดกราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมคลิปกับยายวาดเด้อค่ะเด้อทุกท่านทุกคนที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ยายวาด แต่ละมื้อคิดหาเมนูเฮ็ดก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะนี่เป็นอาหารอีสานเนาะค่ะเนาะยายวาดเฮ็ดเมนูอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กด love กดกระดิ่งดำให้ยายวาดเด้อค่ะเด้อทุกท่านทุกคนทุกการรับชม เพื่อยายวาดสิมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกับยายวาดอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จักว่าสิมาออกมาแนวใดเนาะพี่น้องเนาะแต่รับรองเลยค่ะว่ารสชาติดีมากรสชาติอร่อยมาก แซ่บอีหลีค่ะพี่น้องอาหารอีสานนะคะนี่เด้อ สูตรยายวาดเองค่ะพี่น้องแซ่บหลายแซ่บหลายอ่อมไก่แซ่บหลาย บ๊ายบายและขอบคุณนะคะ ทุกท่านทุกคนทุกการรับชมสวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ รักๆ love ๆค่ะ บ๊ายบาย